สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปกินของกินที่เทศกาลศาลเจ้ากันนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกเราไปเอากระเป๋าก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าใบนี้ไปนะคะ เพราะว่าจะเอาไปใส่ของกินด้วย เราไปกันเลยค่ะทุกคน อยู่ใกล้บ้านเรามากนะคะ ก็คือเพิ่งมีเทศกาลนี้ เราไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็ขี่รถไปนะคะทุกคน ก็คือจะอยู่แถวๆตรงไปทางสถานีตำรวจเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็คือเป็น police นะคะ police station แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ทุกคนจะเห็นนะคะ เป็นเทศกาลศาลเจ้าที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะคะทุกคน คือเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยค่ะทุกคน เราไม่รู้นะคะว่าคนจะเยอะหรือเปล่า คนอาจจะเยอะก็ได้นะคะ แต่มาที่เนี่ยต้องใส่ชุดกิโมโนนะคะทุกคน ทุกคนคะนี่นะคะสะพานแดงที่แบบเป็นอย่างนี้เนาะ ก็คือคนก็จะเยอะก็ไม่เยอะจะน้อยก็ไม่น้อยทุกคนก็คือประมาณกลางๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินตั้งแต่ร้านแรกเรียงไปจนถึงร้านสุดท้ายเลยนะคะ ร้านนี้ก็คือเป็นน้ำแข็งใสนะคะ ทุกคนน่ากินมากๆ เดี๋ยวเราไปอุดหนุนกันเลยค่ะ เอาวันไหนดีทุกคนเราจะเอาเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย ทุกคนเห็นไหมคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ไปร้านที่2ต่อ ร้านนี้นะคะ คนขายไปไหนก็ไม่รู้แต่เหมือนว่ามันจะเป็นกล้วยที่ชุบช็อกโกแลตนะคะทุกคน เราก็จะเอาอันไหนดีช็อกโกแลต banana เอาแบบช็อกโกแลต banana นะคะ มากินกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนอร่อยมากกล้วยก็คือหวานแบบกำลังดีเลยค่ะ มาร้านต่อไปกันเลยค่ะ เป็น candy apple ก็คือยังไงอะทุกคน เหมือนจะเป็นแอปเปิลมั้งคะที่แบบชุบอะไรสักอย่าง มากินกันเลยค่ะ เอาแบบธรรมดานะคะทุกคน ทุกคนอันนี้ก็อร่อยค่ะ แบบ feel คล้ายๆถังหูลู่แอปเปิลค่ะทุกคน ไปร้านต่อไปอย่างเร่งรีบ เป็นสายไหมนะคะ cotton candy ทุกคนก็คือแบบน่ากินมาก เราจะสั่งเป็นองุ่นดีกว่าค่ะทุกคน ก็คือเราชอบกินองุ่นมาก งานนี้มีแบบปีละครั้งนะ แล้วก็แบบมากิน ต่อไปเป็น cabbage pancake น่าจะเป็น แพนเค้กกะหล่ำปีนะคะทุกคน แล้วก็เอาทุกคนทำไมเป็นอย่างนี้ เอาแบบธรรมดาไม่ต้องเอาช็อกโกแลตหรอกเนาะทุกคน ทุกคนอันนี้ก็คืออิ่มท้องสุดๆแล้วค่ะทุกคนก็คือแบบหลังจากกินเลียงมาก็คือแบบ หนังท้องตึงค่ะ แต่ยังเหลืออีกหลายร้านนะคะทุกคน ต่อไปเป็นยากิโซบะนะคะทุกคน นี่ทุกคนมีซอสให้เติมด้วย เราจะเอาปกติจะไม่เอาช็อกโกแลตเราไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะ ทุกคนอันนี้ก็อิ่มเหมือนกันก็คืออร่อยมากเลยค่ะ ต่อนะคะ อุ๊ยทุกคนขอโทษค่ะเราไปชนเขา Grilled Chicken น่าจะเป็นแบบไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างแบบเป็นซอสเผ็ดๆอะทุกคนคล้ายๆหม่าล่าหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนก็คือทำไมทุกร้านต้องเกือบทุกร้านนะทุกคนต้องมีแบบเมนูช็อกโกแลตด้วยอะ เราเอาวันไหนดีอะทุกคน ทุกคนคือเราอยากรู้มันแตกต่างกันยังไงงั้นร้านนี้เราจะสั่งเยอะนิดนึงนะ มากินที่อันแรกเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าอันนี้รสชาติก็คืออร่อยมาอย่างที่สองชื่อมันคนละอันนะ เราคิดว่าน่าจะแตกต่าง อ๋อ มันเป็นแบบมีมันแล้วก็แบบไม่มีมันหรือเปล่าทุกคนแบบมัน แบบยังไงอะมันก็ไม่ใช่หมูด้วยมันเป็นไก่แล้วก็ไม่รู้ ต่อไปเราจะกินอันไหนดี เรากินเนื้อหมู เราจะไม่กินบีฟ อร่อยค่ะทุกคน ร้านต่อไปก็จะเป็น grilled corn นะคะ เป็นแบบ ข้าวโพดย่างอะไรแบบนี้ มีการแบบย่างข้าวโพดนะคะ ก็คือมีเมนูเดียวเลย อร่อยนะคะทุกคน ความเกรียมๆนิดนึง ดูจากรูปก็น่าจะเห็นนะคะ ร้านต่อไปค่ะ อ๋อ Grilled Squid อันนี้ก็คือร้านประจำร้านโปรดเลยค่ะ ปกติที่เขาไม่ได้จัดงาน เขาก็จะขายอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะลอง2อันเลยค่ะร้านนี้ เพราะว่าเป็นร้านที่เรากินประจำ อย่างแรกก็จะเป็นแบบ Grilled Squid แบบหมึกย่างแบบอร่อยอร่อยแบบได้เป็นตัวเลยนะ ต่อไปจะเป็นช็อกโกแลตนะทุกคน ของช็อกโกแลตก็จะมีความแปลกๆนิดนึง แต่ก็รวมๆก็คืออร่อยเลยค่ะ เราเจอเพื่อนด้วยมาทักทายเพื่อนค่ะ ต่อไปร้านสุดท้ายแล้ว เป็นร้านไส้กรอกนะคะทุกคน คือมันมีช็อกโกแลตอะ งั้นเรากินแบบปกติก่อน ถ้าตังเหลือเดี๋ยวเราพาทุกคนไปกินแบบร้านเดิมแต่จะเป็นเมนูอื่นนะ ช็อกโกแลตนะคะ มาลองที่ช็อกโกแลตมั่ง อร่อยนะคะ แต่แอบคล้ายกัน เราเดินมาถัดไปก็จะเป็นร้านขายลูกโป่ง แล้วก็มีหน้ากากด้วยทุกคน เราจะเอาอะไรดี เอาแค่ลูกโป่งเนาะ โห ทุกคนดูเมน ไม่ใช่เมนูสิทุกคน อันนี้จะเป็นหมานะคะ อันนี้จะเป็นไก่ เป็นแพนด้า เป็นกระต่าย เป็นหัวใจ เป็นแบบปกติ เป็นพีช เป็นดอกทานตะวัน แล้วก็มีหน้ากาก อ้าวทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคนเห็นอันที่1,100 1,500 บาทไหม ทุกคนดูนี่นะ อยากลอง มันคืออะไรอ่ะ ทุกคนมันคืออะไรอ่ะ แล้วเราซื้อมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาลูกโป่งกระต่ายก่อนนะคะ วิทุกคน ทุกคนสวยมาก ทุกคนดูดิ สวยมาก เรารู้แล้วมันคืออะไร มันคือพลุหรือเปล่า ทุกคนสวยจริง หรือว่ามันเกิดปกตินะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ดึกๆดื่นๆแบบนี้ คือสวยมากเลยทุกคนดูลูกโป่งกระต่ายที่เราได้มาน่ารัก เดี๋ยวเราจะพาไปกิน ก็คืองบเราเหลือ 30,000 กว่าๆ เราจะพาไปกินเมนูอื่นที่แบบ ก็คือร้านที่ชอบที่สุดนะให้เลือกก็คือเราจะมาทวนกันใหม่ มีตั้งแต่น้ำแข็งใส มีช็อกโกแลตกล้วยอะไร คือน้ำแข็งใสอะ คือเราอยากกินอีกรสนึง เราคิดว่าเงินจะไม่เหลือแต่ของที่เนี่ยถูกมากทุกคน คือตังเราอะเหลือ เราจะพามากินน้ำแข็งใส ก็คือที่เราอยากกินอะก็คือเมลอนนะคะ ก็คือราคาเท่ากันหมดเลย หุยทุกคนมันมีวาซาบิด้วยอะ เอาสองอันเลยละกัน วาซาบิด้วย มาลองกินทางของเมลอนก่อนนะคะ โหทุกคนอร่อยมากถ้วยแค่เนี้ยก็คือแบบราคาถูกมากก็คือพอสำหรับกินคนเดียว วาซาบิอ่ะทุกคนเราซื้อซ้ำอ่ะอ๋อทุกคนเรามีวาซาบิสองอันแหละทุกคน วาซาบิ อุ๊ยทุกคนเราไม่ชอบแต่เรายังจะซื้อกินอ่ะ ทุกคนแล้วสายไหมนะคะ คือกลับมาอีกรอบเพราะอะไรเอ่ย ครั้งก่อนเรากินรสนี้นะ รสองุ่น ครั้งนี้เราอยากลองรสนี้ค่ะ กาแฟ ทุกคนคิดว่ามันจะเข้ากันไหมซื้อมา อร่อยนะ แต่ว่าแอบขมไปหน่อย คือเราลองแบบแปลกๆอ่ะ คือแบบเรา อันที่มันเป็นแบบช็อกโกแลตของแต่ละร้านนะ คืออันนี้จะร้านสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็เป็นเกลือสคิดแต่ว่าคือร้านที่มันแปลกๆอะที่มันจะมีช็อกโกแลตอะยากิโซบะใช่ไหมทุกคนยากิโซบะ400 เยนมากินกันนะคะ ช็อกโกแลตยากิโซบะอ๋อแล้วรู้แล้วมันจะมีช็อกโกแลต on top ข้างบน แต่อร่อยมากนะทุกคนต้องลองกินแล้วก็คือดีสุดๆ มาลองแพนเค้กช็อกโกแลตก็คือตอนนั้นไม่ได้กินกลัวตังค์ไม่พอ แต่อย่างที่ว่าค่ะของที่เนี่ยถูกมากทุกคนทำไมมันคล้ายๆยากิโซบะเลยอะไม่เป็นไรเนาะทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนกลับบ้านก่อนตอนนี้คืออิ่มมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย